การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน หรือบุพเปตพลี ในวันสำคัญต่างๆ วันพระ วันครบรอบวันเสียชีวิต 7 วัน 50 วัน 100 วัน การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้วายชน หรือบุพเปตพลี เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวพุทธกระทำสืบทอดกันมา โดยยึดตามคำสอนของท่านผู้รู้ที่สมบูรณ์ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ละโลกไปแล้ว ดังมีสาระสำคัญต่อไปนี้ 1. พึงทำบุญอุทิศให้ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับ ถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ทีเดียว เป็นสิ่งที่คนทุกชาติทุกศาสนาควรจะศึกษาไว้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้เพราะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในภพภูมิอื่น เว้นแต่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานซึ่งสามารถหากินเองได้ ย่อมไม่มีการทำมาหากิน ผู้ล่วงลับไปแล้วจะมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับกรรมดีและกรรมชั่วที่กระทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ และอาศัยการทำบุญอุทิศให้ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เท่านั้น อันหนึ่งการทำบุญอุทิศแก่ผู้ที่ล่วงลับนั้น ต้องทำกับผู้รับที่มีศีลธรรมเท่านั้น เช่นพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย บุญนั้นจึงจะถึงแก่ผู้ล่วงลับอย่างแน่นอน ตามภูมิกำเนิดที่สามารถรับผลบุญที่อุทิศให้ แต่ถ้าทำกับผู้รับที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม บุญก็จะไม่ถึงแก่ผู้ตาย ส่วนกิจอื่นๆ เช่นการร้องไห้คร่ำครวญ การแสดงอาการโศกเศร้า การสวดอ้อนวอนฝากกับเทพเจ้า หรือการเล่นมหรสพ ซึ่งบางท้องถิ่นยังนิยมทำกันจนเป็นประเพณี เช่นการจัดจ้างนักร้อง ซึ่งมีอาชีพร้องไห้หน้าศพ มาร้องเพลงเศร้า เช่นมอญครวญ มอญร้องไห้ ถือเป็นการไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ไม่สมควรทำเลย เพราะไม่มีประโยชน์อะไร ทั้งแก่ผู้ที่มีชีวิตอยู่และผู้ตาย มีแต่จะสิ้นเปลืองและเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี นอกจากไม่ได้บุญกุศลอะไรแล้ว ซ้ำร้ายยังทำให้จิตใจเศร้าหมองด้วยบาปอกุศล ทั้งฝ่ายคนเป็นและฝ่ายคนตายอีกด้วย เพราะทำไปด้วยความเห็นผิดเข้าใจผิด 2. วิธีอุทิศบุญให้ถึงแก่ผู้ละโลก นอกจากนี้ในคัมภีร์ชั้นอรรถกถายังแสดงว่า ทักษิณาคือผลบุญที่ญาติสาโลหิตอุทิศให้จะสำเร็จผลเป็นสมาบัติ มีอาหารที่พัก เครื่องนุ่งห่มเป็นต้น แก่ผู้ล่วงลับในขณะนั้นได้ ก็ด้วยองค์ประกอบ3ประการคือ 1. ด้วยการถึงพร้อมแห่งทักขิไณยบุคคล เช่นพระภิกษุสามเณรผู้มีศีลบริสุทธิ์ 2. ด้วยการอุทิศของทายกทั้งหลาย 3. ด้วยการอนุโมทนาด้วยตนเองของเปรตทั้งหลาย ในองค์ประกอบทั้ง3นั้น องค์ที่1และ2ขาดไม่ได้ ส่วนองค์ที่3ขาดได้ เพราะแม้เปรตจะไม่อนุโมทนาบุญด้วยตนเอง บุญที่ญาติอุทิศให้ก็ยังคงไปถึงได้บ้าง หากมีผู้สงสัยว่าเปรตจำพวกไหนบ้างที่สามารถรับผลบุญที่หมู่ญาติอุทิศให้ พระอรรถกถาจารย์ตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ ทานนั้นย่อมสำเร็จผลแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่ในปิติวิสัยใด ปิติวิสัยนั้นแล เป็นฐานะดังนี้ ทักษิณาที่สำเร็จผลในฐานะนั้น อันแตกต่างกันโดยประเภทแห่งเปรต ได้แก่ ขุปปิปาสิกเปรต วันตาสาเปรต ปรทัตตูปชีวีเปรต และนิชฌามตันหิกเปรตเป็นต้น สรุปคือเปรตทุกจำพวกสามารถรับผลบุญที่ญาติมิตรอุทิศให้ได้ 3. วันและสถานที่ที่ควรทำบุญให้ผู้ละโลกเป็นพิเศษ วันหรือโอกาสที่ควรทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นพิเศษ คือคนสมัยโบราณผู้มีปัญญานิยมทำกันนั้น เป็นไปตามภูมิรู้ภูมิธรรมที่ได้ศึกษาค้นคว้ากันมาด้วยความภาคเพียรทางจิต อันประกอบไปด้วยเหตุผลที่ตนเห็นมาเองมิใช่เป็นเพียงความเชื่อ แต่ปัจจุบันเหตุผลดังกล่าวหายสาบสูญไป จึงเหลือเพียงความเชื่อตามปัญญาของคนสมัยโบราณ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีนิยมที่ดีงามที่น่ากระทำสืบๆกันไป เพื่อเป็นแบบแผนการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่อนุชนรุ่นหลัง วันสำคัญดังกล่าวได้แก่วันพระ วันครบรอบวันตาย 7 วัน 50 วัน 100 วัน ซึ่งมีเหตุผลดังต่อไปนี้ วันพระ เฉพาะวันพระขึ้น15ค่ำเป็นวันที่ยมโลกหยุดทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก1วันโลกมนุษย์ เมื่อสัตว์นรกมีทุกขเวทนาเบาบางลง จึงมีโอกาสระลึกถึงบุญกุศลที่ตนทำและอนุโมทนาบุญที่ผู้อื่นอุทิศให้ได้เต็มที่ ส่วนญาติที่เกิดเป็นเทวดาก็จะนิยมมาฟังธรรมในวันพระ และตรวจดูการทำบุญกุศล และอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำความดีในโลกนี้ ดังนั้นญาติหรือมิตรสหายที่อยู่ในโลกนี้จึงควรสละเวลามาทำบุญในวันพระให้แก่ผู้มีอุปการะคุณของตน เพื่อเป็นแบบแผนที่ดีงามแก่อนุชนรุ่นหลัง โดยเฉพาะบุตรธิดาของตน เพราะเมื่อถึงคราวที่ตนละโลกไปแล้ว บุตรธิดาก็จะได้ทำบุญอุทิศให้บ้าง แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นแบบอย่างไว้ เมื่อเราละโลกไปแล้วก็จะไม่มีใครอุทิศส่วนบุญให้ และไม่มีบุญให้ได้รับความสุขในภพหน้า ดังนั้นญาติมิตรหรือสหายที่อยู่ในโลกนี้จึงควรสละเวลามาทำบุญในวันพระ ให้แก่ผู้มีอุปการะคุณของตน เพื่อเป็นแบบแผนที่ดีงามแก่อนุชนรุ่นหลัง โดยเฉพาะบุตรธิดาของตน เพราะเมื่อถึงคราวที่ตนละโลกไปแล้ว บุตรธิดาก็จะได้ทำบุญอุทิศให้บ้าง แต่ถ้าเราไม่ทำเป็นแบบอย่างไว้ เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ก็จะไม่มีใครอุทิศส่วนบุญให้ และไม่มีบุญให้ได้รับความสุขในภพหน้า 2. วันครบรอบวันตาย7วัน ในกรณีที่ผู้ตายทำกรรมดีและชั่วไม่มากพอ ใจไม่ใสไม่หมอง ผู้ตายจะวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์7วัน เพื่อให้มีโอกาสระลึกถึงบุญกุศล และเนื่องจากในช่วงนี้ เจ้าหน้าที่กำลังผลัดเปลี่ยนเวรกัน ระหว่างรอเจ้าหน้าที่เสร็จจากการผลัดเปลี่ยนเวร แล้วมาพาตัวไปพิพากษาในยมโลก หากผู้ตายระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำได้ หรือหากญาติมิตรอุทิศส่วนกุศลให้อย่างถูกวิธี แล้วผู้ตายอนุโมทนาบุญ บุญนั้นก็จะพาไปเกิดในที่ดีๆ โดยไม่ต้องไปยมโลก อุสธนรก หรือมหานรก อันหนึ่ง ผู้ตายที่เคยทำบาปกรรมไว้ เมื่อครบ7วัน ต้องกลับมายังสถานที่ตาย หากเห็นญาติมิตรทำบุญให้ ก็จะอนุโมทนาและจะไปสู่สุคติได้ 3. วันครบรอบวันตาย 50 วัน ในกรณีที่ผู้ตายถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลกแล้ว ช่วงระหว่างเวลา 50 วันหลังตาย คือช่วงเวลาที่ผู้ตายกำลังรอคอยลำดับคิวการพิพากษา รอขานชื่อเพื่อเข้าพบพญายมราช พญายมราชเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นผู้พิพากษาในยมโลก มีหน้าที่พิจารณาบุญบาป และลงทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก ช่วงนี้ถ้าหากผู้ตายระลึกถึงบุญกุศลที่ตนเคยทำได้ หรือหากญาติมิตรอุทิศส่วนกุศลให้อย่างถูกวิธี แล้วผู้ตายอนุโมทนาบุญ ผลบุญนั้นก็จะพาไปเกิดในที่ดีๆ โดยไม่ต้องไปยมโลก อุสธนรก หรือมหานรก 4. วันครบรอบวันตาย 100 วัน ช่วงเวลาระหว่าง 51 วันถึง 100 วัน คือช่วงกำลังถูกพิพากษา พญายมราชจะซักถามความประพฤติ สมัยยังเป็นมนุษย์ เมื่อได้รับคำพิพากษาแล้ว จึงจะส่งไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไร เช่นไปเกิดในยมโลก ในอุสธานรก ในมหานรก ไปเป็นมนุษย์ เทวดา เปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ตามกรรมที่ปรากฏเป็นภาพหน้าบัลลังก์ของพญายมราช ช่วงนี้ถ้าญาติอุทิศบุญให้ก็ยังรับบุญได้ นี้เป็นเพียงหลักการส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นญาติมิตรผู้ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ จึงควรศึกษาวิธีอุทิศส่วนกุศลให้ถูกวิธี และรีบทำบุญทุกบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และอุทิศส่วนกุศลให้ในวันดังกล่าว อย่างไรก็ตามหากญาติมิตรสามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายได้ทุกวันก็จะยิ่งดี แต่หากทำไม่ได้ทุกวัน ให้ทำบุญ 7 วัน 50 วัน และ 100 วัน เพราะญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วกำลังรอความช่วยเหลืออยู่ และเมื่อทำบุญทุกครั้ง ให้อุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย 4. ข้อควรคำนึงของผู้ใกล้จะละโลก จากข้อความข้างต้นนี้มีสิ่งที่น่าพิจารณาอยู่ว่า ถ้าสมัยผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาเลย หรือศึกษาแต่ผิวเผิน เพราะความไม่ใส่ใจ ไม่ทุ่มเทในการประกอบบุญกุศลในโลกนี้ เมื่อละโลกไปแล้ว ถึงแม้มีผู้อุทิศส่วนกุศลให้ แต่ว่าตนอนุโมทนาบุญไม่เป็น ย่อมไม่ได้รับส่วนบุญเท่าที่ควร นี้คือเป็นข้อผิดพลาดของผู้ตายข้อหนึ่ง กล่าวคือถึงญาติทำบุญให้ก็ได้บุญไม่มาก แต่ถ้าญาติไม่ทำบุญให้ก็อด หรือลูกหลานทะเลาะกันเรื่องแบ่งสมบัติ ซึ่งเราได้เห็นได้ยินกันอยู่ทั่วไป พ่อแม่จวนตาย ลูกหลานแย่งสมบัติกัน บางทีฆ่ากันตายก่อนพ่อแม่ก็มี ตนเองก็ต้องมาทุกข์ใจก่อนตาย เพราะสมบัติของตนเป็นเหตุ เมื่อตายไปไม่มีใครอุทิศส่วนกุศลให้เลย เพราะตนก็ไม่เคยทำแบบอย่างเช่นนี้ไว้ให้ลูกหลานดู นี้เป็นข้อผิดพลาดของผู้ตายข้อหนึ่ง ข้อสุดท้าย บุตรธิดาทำบุญอุทิศให้ แต่ทำไม่ถูกวิธี ไม่ถูกเนื้อนาบุญ เช่นทำกับผู้ทุศีล มีความเห็นผิด ไม่เชื่อกรรม ผลของกรรม นรกสวรรค์เป็นต้น ทั้งนี้เพราะว่าเมื่อผู้ตายยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาเลย ไม่เข้าหาพระภิกษุสามเณรผู้รู้ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งสามารถชี้แจงโลกนี้โลกหน้าได้อย่างกระจ่างชัด จึงไม่มีความรู้เรื่องวิธีการอุทิศส่วนกุศล บุตรธิดาจึงได้แบบอย่างที่ไม่ถูกต้องตามตนเอง เมื่อถึงคราวบุตรธิดาต้องการอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย จึงทำไม่ถูกวิธีเช่นกัน นี้เป็นข้อผิดพลาดข้อที่3ของผู้ตาย